Bigtimber ไม้ใหญ่โตค่ะวันนี้จะพามาชมงานไม้ธรรมชาติแผ่นนี้เลยนะคะ อยากจะนำเสนอมากๆเลยสำหรับแผ่นนี้นะคะ เป็นไม้ธรรมชาติติดปุ่มแบบนี้ค่ะ งาน freeform นะคะ เป็นไม้ประดู่แผ่นเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะคะสำหรับฝั่งท้ายนะคะ ส่วนที่แคบที่สุดหน้าไม้นี้ ฝั่งนี้จะกว้างอยู่ที่ หกสิบสาม เซนค่ะ โดยประมาณเนาะเดี๋ยวเราจะวัดเป็น section ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเป็นส่วนๆกันไปเลยนะคะสำหรับ section ที่สองนะคะจะอยู่ที่แปดสิบสาม เซนค่ะ เราจะวัดจากส่วนที่ยืดที่ยืดกว้างที่สุดนะคะ อันนี้ section ตรงกลางนะคะ กลางแผ่น center นี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนค่ะ หน้าไม้นะคะ และในส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดก็คือตรงปุ่มนี้นะคะ ที่ยื่นออกมาหน้าไม้เราจะวัดรวมได้อยู่ที่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เราจะวัดรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนค่ะ โดยประมาณนะคะ และส่วนหัวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนหัวค่ะ จะกว้างที่สุดนะคะ หน้าไม้จะกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ นี่เลย ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เราจะวัดตลับเมตรให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของความยาวแผ่นนี้เดี๋ยวเราลองยืดตลับเมตรดูนะคะว่าจะได้ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับไม้แผ่นนี้ได้อยู่ที่ สามเมตรสี่สิบสอง เซนค่ะ ก็ถือว่าทำเป็นโต๊ะอาหาร เป็นโต๊ะประชุมเก๋ๆเท่ๆได้เลยนะคะ แล้วก็ความหนานะคะอยู่ที่ สิบ เซนหรือ สี่ นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับไม้แผ่นนี้สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบความเป็นร่องไม้นะคะ ก็สามารถเอาไปลงเรซินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ